สวัสดีครับพบกับเราช่องคนกับช้างวันนี้มาดู มาอัปเดตอาการของน้องครีมหลังกลับมาจากพัทยา น้องก็รู้สึกก็เชื่องบ้างแล้วครับ ก็กินหญ้าตามปกติได้แล้วครับ น้องจะอยู่คนเดียวนะครับเพราะ ช่วงนี้ต้องแยกออกจากแม่จากนี่ก่อนครับ เพราะถ้าไม่แยกออกน้องเขาก็ จะวิ่งอย่างเดียวครับต้องฝึกก่อนครับ ฝึกเสร็จแล้วเราก็จะ พาน้อง ไปปล่อยกับแม่ครับ เพราะสถานที่ที่เราอยู่ตรงนี้มันในชุมชนแคบครับไม่พอที่ว่าจะผูกช้างจำนวน4 เชือกได้ อย่างหนึ่งแดดก็ร้อนตอนช่วงสายๆเที่ยงๆครับ น้องครีมเราก็ต้องอาศัยลงน้ำชั่วโมงละ รอบครับเพื่อให้น้องผ่อนคลาย แต่ก็ยังไม่ได้แก้โซ่ออกจากอันนี้ต้องตักน้ำให้ครับแต่วันนี้เราจะ ลองมาแก้โซ่น้องพาน้องไปกินน้ำที่ นู่นครับเป็นบ้านของน้า อยู่ก็ไม่ไกลครับ เพราะจะค่อยให้น้องเดินเล่นทีละนิดทีละหน่อยผ่อนคลายไปเรื่อยๆครับ ก็น้องครีมเราวันนี้ก็ได้กินต้นสับปะรดกับ ท่านด็อกเตอร์ชยานันท์ครับ ที่ ให้ไปเอากับช้างตกงานอยู่วังทะลุ ขอขอบคุณมากครับ ขอให้ท่านด็อกเตอร์จงมีแต่ความสุขความเจริญ ขอให้เป็นที่พึ่งพากับพวกเราชาวช้างตกงาน ไปตลอดนะครับขอให้ท่าน อยู่เย็นเป็นสุข ร่ำรวยเงินทองเจริญในหน้าที่การงาน เป็นที่รักของ ทุกคนและเป็นที่รักของพวกเราด้วยนะครับ ขอให้ท่านมีสุขภาพแข็งแรงขอขอบคุณมากครับจากใจจริง เราจะค่อยฝึกน้องไปทีละนิดทีละนิด จะใช้เวลานานหน่อยก็ ไม่เป็นไรครับเพราะเรายังไงก็ ไม่มีงานทำอยู่แล้วครับแต่ถ้าน้อง ดีขึ้นน้องนี่จะเป็นช้างที่น่ารักมากครับ เชื่อฟัง รักควานรัก คนรอบๆครับน้องจะไม่ทำอันตรายกับเด็กเล็กหรือผู้ใหญ่อย่างนี้ครับนิสัยดีมากครับ แต่น้องไม่เคยออกจาก ไอ้ที่ชุมชนอยู่ที่พัทยาอยู่ปางช้างน้องไม่เคยเห็นรถไม่เคยเห็น เลยน้องก็เลยตกใจส่วนพวกแม่แม่พี่พี่ป้าป้าก็เอา ไปผูกอยู่แถว แถวทุ่งครับ อยู่ไกลนู้น ใกล้ๆวังทะลุแหละครับ เพราะ มีต้นไม้มีอะไรพอที่จะได้ผูก มีน้ำมูลน้ำอะไรก็พอจะได้ตักกินถ้ามาอยู่บ้านก็คงจะ ไม่มีที่ผูกแล้วครับเราต้องเอาไปผูกไว้อยู่นู่นครับ ถ้าน้องครีมฝึกยังไงเสร็จแล้วก็ไปปล่อยกับแม่เพราะสถานที่ตรงนี้ร้อนจัด นี่ก็ช่วงเดือนเมษาแล้ว น้องกินครีมกินหญ้า ได้แบบปกติก็สบายใจขึ้นครับ เพราะช่วงนี้ก็ไม่อยากพาน้องเข้าฝูงเท่าไหร่หรอกครับ รอให้น้องชินกับพื้นที่ก่อน กลัวติดโรคติดอะไรด้วยครับเพราะน้องไม่เคยอยู่อย่างนี้ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้นะครับขอฝากติดตามช่องเราคนกับช้าง Family ด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ สั่นกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับขอขอบคุณครับ